สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง Oilmonz Channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะ คือเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ทุกคนก็คือ น้องมารุอ่ะ เดินเดินอยู่ข้างบนใช่ไหมบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หล่นลงมา เหมือนกับพลาดแล้วก็หล่นลงมาแล้วก็ขาเขาอ่ะเนี่ยขาข้างหลังเขาอ่ะ เล็บเขาอ่ะไปเกี่ยวกับ เก้าอี้ แล้วมันเหมือนทำให้เล็บเขาอ่ะหลุดเลือดไหลเลย ใช่ แต่ว่าทีเนี้ยก็คือเรา สอบถามคุณหมอไปแล้วเบื้องต้น แล้วก็ถ่ายรูปให้คุณหมอดูแล้ว คุณหมอบอกว่าแนะนำว่าให้มาหาจะดีกว่านะ แต่เราก็หายห่วงนะ เพราะว่าเรามีประกันสุนัข เพราะว่าเราอ่ะ ที่ไปหมอนะได้ทำประกันให้กับฟูจิมารุเอาไว้
ใช้ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ใช่มารุอ่ะใช้ไป2 ครั้งแล้วแต่ฟูจิยังไม่เคยใช้เลย แล้วเราก็มาที่เดิมเลย คือโรงพยาบาลสัตว์ปีกัน เป็นโรงพยาบาลที่คุณหมอเนี่ยมาจากมหาลัยมหิดล ซึ่งเขาเก่งมากแล้วก็ดูแลเราดีมาก เรามีปัญหาอะไรเราก็ไปปรึกษาเขาได้
เราไว้วางใจที่สุดแล้ว
ใช่แล้วก็ใกล้บ้านด้วย แล้วก็บริการดีมาก
ครับ
เดี๋ยวเราพาน้องมารุไปข้างในก่อน เดี๋ยวจะดูว่าคุณหมอเขาจะว่าไงบ้าง นะคะ อะไร
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
2 โล 6
ฮะ
2.6
2.6แล้ว
2.65 2.65มานี่มานี่ 2.65
อ้วนขึ้นเยอะอ้วนมากี่เท่าไหร่อ่ะหกเหรอหก
ก็ ตอนแรก 2.50 เนี่ย ตอนนี้ 2.65
อ๋อ
เดี๋ยวเราคุณหมอก่อน
เจ็บไหมลูกเจ็บไหม เนี่ยตรงเนี้ยที่เขาเจ็บนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ เขาไปตรงขาเขาไม่เห็นไหมเขาไม่ให้จับเห็นไหม ไปค่ะ คุณหมอเรียกตัวเข้าห้องตรวจแล้ว
ไปเลยครับ เชิญครับ รอตรวจห้องนี้เลย
ใช่ห้องนี้เลยค่ะ
ครับ
Okay.
ไม่ต้องหวัดดีหรอกมารุ มารู้ว่าดี
มารู้โดนเชือดแน่
ช่วยพี่หน่อย
ปล่อยน้องเลยหรือเปล่าคะ
ขามาค่ะขึ้นโต๊ะได้เลย ยุงตายไปหนึ่งตัว มา
หล่นนะหล่นนะ
เล็บน่าจะเกี่ยวกับเก้าอี้
เล็บหักไปเลยครับ
กลัวนะกลัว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 ขึ้นไปแล้ว
เอาแบบไหนดีที่จะแบบว่าให้หมอจับสบายๆได้ เจ้าของอุ้มไหมแล้วอุ้มเหมือนหงายๆเหมือนตะกี้ไหม
ต้อง
อย่างนี้เหรอคะ
โอ้ไม่ยอม
เขาใช้
ถ้าอย่างนี้จะไม่ยอมครับต้องหันหลังอ่ะ
โอ้ไม่ยอม หันหลังไหม งั้นเจ้าของอุ้มเอาหน้า
ปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่า
อ๋อเหรอ
เข้าไปข้างในไหม
โอเค
อุ้ยเดี๋ยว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 หล่นเดี๋ยวหล่น จำฝังใจใช่กลัว
นิดเดียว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 
โอเคไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ
นิดเดียวลูก
้ไม่กัดหมอไม่กัดหมอคนสวยไม่กัด
เจ็บ
เจ้าของประคองหัวให้นิดนึงนะครับได้ครับได้
หมอ อ๋อไม่ตัวนี้ตัวนี้หลุด อ๋อ ปอกเล็บมันหลุดไปแล้วนะคะ
อืม
อันนี้เหลือแต่ฐานเล็บข้างใน
ครับ
ตอนแรกอะปอกมันยังไม่หลุดค่ะแล้ว
ผมไม่กล้าไปดึงกลัวน้องเจ็บ
สักประมาณสัก2 ชั่วโมงมันถึงจะหลุดไปเอง
แค่นี้เองอันนี้ไม่น่าเป็นอะไรมากใช่ใช่
ดูหน้าเขา
กลัวกลัว
ไม่ ขนขึ้นยังคะ
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเกรง
โอ้ยตายแล้ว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  ขอดูว่าเหลือเล็บอยู่เท่าไหร่เหลือเล็บอยู่เท่าไหร่รอก่อน อันนี้จะคล้ายๆคนที่เล็บหลุดเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหมอต้องขอให้พี่พยาบาลเขามาตัดขนตรงนี้ให้มันสะอาดนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอเค อาจจะเย็นเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
ดูคุณสั่นหนาวเหรอ
ใช่ตัวสั่นกลัว
แอร์เย็นหรือเปล่า
ฝังใจไปแล้ว
กลัวจนสั่น
ไม่เหมือนฝังใจไงว่าจำได้แล้วว่ามาหลายรอบ
ใช่ครั้งที่แล้วนี่ร้องจ้า
ใช่ ที่โดนฟูจิ กัดขน
ทุกคนครับเขาบอกว่าเป็นแค่เล็บหลุดมันเล็บเปิดของคนนะครับ
ก็เหมือนคนเล็บเปิด
เดี๋ยวก็จะต้องโกนขนทำแผล
ต้องเอาขนที่ขาออกใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวเรารอกันนะครับ เขาก็จะ ถอนขน
คุณหมอเรียกตัว
<laughs> แล้วเข้าไปดูครับเข้าไปดู
จับมือ
อุ้ย
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะตัดนิดนึง โอ้ไม่กัดหมอสิลูกไม่กัดหมอนะคะไม่กัดหมอนะคะ
โอเก่งจังเลย
ตัวสั่นเลย
อ่า
ใจเย็นมารู้ใจเย็น
มารุ
แป๊บหนึ่ง มารู้เล็บหลุดนะ
มารุ
มารู้
ไม่เจ็บ
เก่งเลย
นี่เด็กกล้าหาญ
ตัดขนไปเลยครับ
<laughs>
เด็กกล้าหาญ ไหนดูสิ
นิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียวครับ
เสียวขาลูก เสียวขา
อันนี้แผลที่3นะครับท่านผู้ชม
อืม
โอเค
อืม
โอ
ทำแผ้ลทำแผล
ยเก่งเก่งทำแผลลูกทำแผลทำแผล
โอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทำแผลทำแผลก่อนทำแผลก่อนนะ
ทำแผลทำแผล
ตัวสั่น
เก่งลูกเก่งให้หมอทำแผลก่อน
ทำแผล
มารู้มารู้
มารู้
มารุครับ มารุครับ น้องมารุ
มารู้มารู้มารู้
โอ้รู้ครับรู้ครับ
รู้มานี่เร็ว
รู้ครับ
รู้
น้องรู้คอย
โอ้รู้เก่
รู้
คอยคอยเก่งมาก
ง ไม่เป็นไร
เก่งมากคอย โอเค ครับ
อ่าเสร็จแล้วทายา
ขอบคุณครับ
แค่นี้เอง
เดี๋ยวอยู่ที่บ้านถ้ามียาแต้มเป็นเบตาดีนหรืออะไรพวกเนี้ยเจ้าของทำได้เลยนะครับที่บ้าน
น้ำเกลือล้างได้ไหมครับ
ได้ครับได้ล้างน้ำเกลือก่อนเนาะเช็ดให้แห้งแล้วก็เอาตัว
ครับ
สำลีแตะเบตาดีนแล้วก็แต้ม
ได้ครับผม
ครับเป็นวันละครั้งหรือถ้าเจ้าของสะดวกวันละ2
ครับผม
ครั้งก็ได้
ได้ครับ
ถ้าเขาวิ่งเล่นแล้วมันดูเปื้อนอะไรเงี้ยก็เช็ดเช็ดล้างก่อน
ครับผม
แล้วก็แตะเองได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ดีแก้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค
ค่ะแล้ววันนี้เราก็ พาน้องมารุมาให้คุณหมอดูเรียบร้อยแล้วก็คุณหมอบอกว่า น้องมารุอ่ะคล้ายๆกับเหมือนคนที่เล็บเปิด เหมือนกับน้องหมิงอ่ะน้องหมิงเคยโดน เล็บไปขูดกับปูนอ่ะแล้วทำให้เล็บเปิดเหมือนกันเลยแล้วน้องมารุเล็บก็หลุดไปแล้ว ก็วันนี้ คุณหมอก็เลยตรวจอาการเบื้องต้นแล้วก็ ทำทาเบตาดีนให้แล้วก็ไขผลออก ก็คือค่าใช้จ่ายวันนี้ทั้งหมดก็400 บาท <laughs> ตามนี้เลยแต่ว่าเรามีประกันอันนี้ก็คือเราสามารถสำรองเราคือไม่ใช่สิเราต้องสำรองจ่ายไปก่อนเราก็สำรองจ่ายไปปุ๊บ400 บาทแล้วเดี๋ยวเราเอาใบเนี้ยไปเปิดกับประกัน คือจะบอกว่าการทำประกันสุนัขอ่ะมันดีมากเลยนะ คือถ้าใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงสุนัขหรือว่าเลี้ยงแมวอ่ะก็คือสามารถทำประกันได้ มันสามารถช่วย save เราในหลายๆเรื่องเพราะเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมพี่ออย
ใช่ครับ
อืม
ก็เขาจะรักษาเนี่ยเป็นกรณีต่อครั้งเลย
ใช่อย่างของมารุอย่างเงี้ย เราทำไว้อ่ะ3,000 บาทต่อครั้งเลยนะ
ครับ
ก็คือเกิดอุบัติเหตุอ่ะ3,000 บาทต่อครั้งครั้งที่แล้วน้องมารุก็ใช้ไปประมาณ2,000ครั้งเนี้ย400
ใช่
ก็ถือว่าโอเคเนาะ มีอะไรพอมีอะไรปุ๊บอะเราก็ได้พามาหาหมอไง เราก็สบายใจด้วยแล้วเรามีประกันด้วยเราก็โอเคไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ก็อย่าเพิ่งให้เกิดเรื่องใหญ่ก่อนแล้วค่อยทำ
ใช่เนี่ย
แต่ตอนนี้เลย
เราเอาใบเนี้ยไปยื่นที่บริษัทประกันได้เลย
ครับ
อันนี้เป็นประกันสุนัขของบริษัททิพยประกันภัยเนาะ
ครับผม
เบี้ยถูกมาก
ใช่
เริ่มต้นเพียง500 บาทต่อปีเท่านั้น
ฮะ500 บาท
ใช่ถูกมาก
ถูกถูก
ถ้าใครสนใจนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อในการสอบถามเรื่องประกันไว้ด้านล่างคลิปนะคะ
ครับ
โอเค
ส่วนมารุก็ต้องไปทำแผลไปทาน้ำเกลือห่ยอดยา
วันนี้ ใช ใช่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติในกรณีถ้าแบบ เหมือนรักษาต่อเนื่องอ่ะ ก็เบิกประกันได้เหมือนกันนะ แต่อันนี้ของมารุใช่
โอ้ได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าอันนี้ของมารุคือแบบ ครั้งนี้มันไม่ต้องรักษาต่อเนื่อง เราสามารถทำแผลที่บ้านได้
ครับผม
แต่ถ้าในกรณีถ้าเราไม่สบายใจเราสามารถพามาให้คุณหมอดูอีกก็ได้
โอ้ดีอ่ะ
แล้วก็เบิกได้ อย่างมารุอ่ะอย่างที่บอกอะวงเงิน 3,000 เราก็พามารุมาได้จนกว่า 3,000 จะครบ 3,000 น่ะ โอเคเนาะ
อ๋อ
สวัสดีก่อนเร็ว
อ๋อ
สวัสดี นี่กลัวหมอมากเลยมาหลายรอบจำขึ้นใจแล้วมั้งเนี่ย
ฟูจิก็ทำนะแต่ว่าฟูจิ
ฟูจิก็ทำแต่ว่าฟูจิยังไม่เคยใช้เลย
ใช่
มารุเนี่ยครั้งที่3แล้ว เราทำไว้อ่ะของน้องมารุอ่ะประกันแค่ปีละ1,000 กว่าบาทเอง
อืม
แต่เราใช้ไป3 ครั้งแล้วอ่ะ จริงๆไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกอุบัติเหตุ แต่ว่ามันเป็น
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
เหตุสุดวิสัยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วคิดถึงฟูจิแล้ว
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล บ๊ายบาย